สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดาวกระจายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดาวกระจายของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ เราสามารถใส่เหรียญตอนหลังได้นะคะ โดยนำเหรียญบาทค่ะ มาเสียบเข้ากับช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปค่ะ แล้วเหรียญก็หล่นเข้าไปอยู่ข้างในของดาวกระจายแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีเหลืองลายดาวกระจายด้วยค่ะ เป็นเบอร์สองจำนวนสามเส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะมาวางเรียงกัน แล้วให้ด้านที่เป็นลายนะคะอยู่ด้านนอก เอาอีกด้านหนึ่งไปทบอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ส่วนตรงกลางเราจะพับครึ่งค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำฐานสามกันนะคะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ริบบิ้นเส้นทางขวามือนะคะ คล้องริบบิ้นเส้นแรกค่ะแบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ เราจะนำมาลอดช่องนะคะ ของเส้นแรก ลอดไปทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นก็กางริบบิ้นออกแบบนี้ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ เข้าไปอยู่ในเส้นที่สาม แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ พยายามดึงให้ตรงนี้นะคะ นูนขึ้นค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ นูนๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ โดยหันริบบิ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งที่เป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ จะใช้ริบบิ้นเส้นข้างล่างนะคะ หนึ่งเส้น วางพาดเฉียงขึ้นมาทางนี้นะคะ ทางขวามือแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้วางพาดเฉียงขึ้นไป ด้านขวามือเหมือนกันค่ะ ทีนี้เหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นนี้หยิบขึ้นมาแล้วเอามาลอด ตรงช่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นแรกที่เราวางนะคะ ก็จะได้ฐานหกนะคะ ตอนนี้ก็ให้มันนูนๆขึ้นมาแบบนี้ด้วย นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ หนึ่งเส้น จะหยิบเส้นนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นที่สองค่ะ ถัดไปมาวางทับกันแบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ เอามาทับเส้นที่สอง เราจะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช้อนข้างล่างดีๆ แล้วปล่อยเส้นในสุดค่ะลงไป หยิบเส้นถัดไปที่อยู่ข้างล่างค่ะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยเส้นในสุดนะคะ ลงไป หยิบข้างล่างขึ้นมาวางไว้แทนที่นะคะ ปล่อยลงไป ทีนี้เส้นนี้ก็เป็นเส้นสุดท้ายของข้างล่างแล้วนะคะ ข้างล่างก็จะไม่มีแล้ว นี่ค่ะ หมดแล้วนะคะ เราถือไว้สามเส้น แต่เดี๋ยวเราปล่อยมาหนึ่งเส้นค่ะ จะถือไว้แค่สองเส้น จากนั้นก็ดูข้างนี้นะคะ ข้างนี้จะมีช่องค่ะ ต้องดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ ช่องตรงนี้นะคะ หยิบขึ้นมาหน่อยเป็นช่องแรกค่ะ ก็เอาเส้นในสุดค่ะ เสียบเข้าไป แบบนี้เลย เส้นที่สองค่ะ ถัดมาเข้าช่องแรกเหมือนกันนะคะ แล้วไปออกในช่องที่สอง จากนั้นก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ก็จะพอดึงมาได้ เขาจะคล้ายๆเป็นรูปดาวนิดๆนะคะเราก็ไม่ต้องทำให้แน่นค่ะ แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้นะคะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ เพราะอาจจะดูหลวมนิดนึงนะคะ ดึงค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการพาดริบบิ้นกัน พอเห็นว่ากระชับนิดนึงแล้วนะคะ เราจะหยิบหนึ่งเส้นขึ้นมาค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หยิบหนึ่งเส้นแล้วนับไปทางซ้ายมือนะคะ หนึ่ง สองข้ามค่ะ โดยการวางพาดแบบนี้แล้วเก็บไว้ด้านหลัง เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมา ข้ามสอง แล้วก็พาด เหมือนเดิมค่ะ หยิบมาข้ามสอง พาดนะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ จะเอามาลอดช่องตรงนี้ซึ่งเป็นช่องถัดจากริบบิ้นที่เราวางเส้นสุดท้ายนะคะ เราก็เอาเส้นนี้ค่ะ ลอดไปที่ช่องแรกนะคะเส้นที่สองตามมาค่ะ เข้าช่องแรกนะคะ แล้วไปออกในช่องที่สองค่ะ จะได้ในลักษณะนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ ไม่ไปซ้อนกัน จากนั้นก็หันมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้ดึงให้กระชับค่ะ ยิ่งกระชับก็จะยิ่งสวยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นกันค่ะ หยิบริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ เก็บไปตามแนว แล้วออกในช่องที่สองแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำไปทางขวามือนะคะ แล้วก็ทำให้ครบทั้งหกเส้นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำครบทั้งแปดเส้นแล้วค่ะก็พยายามดึงให้กระชับนะคะ จะได้ดาวที่สวยงามต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากเส้นข้างบนคือเส้นนี้นะคะโค้งริบบิ้นมาข้างหน้าค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วให้ดูแนวของเขาค่ะ แนวของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะแนวของเขาแล้ว เราจะเสียบเข้ากับ ช่องข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วตรงปลายให้ออก ในช่องที่สองค่ะ นี่นะคะ เขาจะซ้อนเส้นนะคะเป็นสองเส้นตรงนี้ก็ อย่าดึงแรงค่ะ นี่นะคะเขาจะซ้อนอยู่สองเส้นเหมือนเดิมค่ะทำไปเส้นถัดไป เสียบเข้าไปกับช่องข้างหน้าแล้วให้ออกใน ช่องที่สองนะคะ ทำไปก็ จัดตรงปลายแหลมไปด้วยค่ะเดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้งหกเส้น ทีนี้เราก็จะเจอสองเส้นแบบนี้นะคะ เส้นข้างหน้า เราจะไม่เอาค่ะเราจะใช้เส้นข้างหลังเหมือนเดิมค่ะใส่เข้าไปในช่องข้างหน้าแล้วออกในสองช่อง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ก็มาจัด ตรงดาวค่ะแฉกดาวให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงาม ต่อจากนั้นก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นออกนะคะตัด เวลาตัดตัดดีๆค่ะ เดี๋ยวนะคะให้ดึงริบบิ้นมาอย่างนี้ค่ะแล้วก็ตัดจะได้ง่ายขึ้น แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ได้ดาวกระจายนะคะทำไม่ยากเลย แล้วก็สวยงาม สามารถใส่เหรียญตอนหลังได้ด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวกระจายของเรา น่ารักมากๆเลยค่ะ